ได้เพิ่มจิน BTS ได้รับฉายา Visual Center that can follow สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะมาพูดถึงหนุ่มคิมซอกจินหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ กับเรื่องนี้ค่ะ ถ้าทุกคนนึกถึงคิมซอกจินทุกคนนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก นอกเหนือจากความสามารถทางด้านดนตรีที่ครบองค์ประกอบ ความฉลาดไหวพริบดี และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือการมีหน้าตาที่หล่อ หน้าคมจมูกโด่ง ปากอวบอิ่ม มีไหล่กว้าง สูงยาวเขาดี ถ้าจะให้พูดถึงความหล่อของซอกจินแล้วนะคะ คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธในเรื่องนี้ได้ ที่จินนะคะจะคอยพูดเสมอว่าตนนั้น very handsome you know เขานะคะมีบุคลิกที่ดีและความสามารถพิเศษอันยอดเยี่ยม ไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ค่ะดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะคะมีหลักฐานเพิ่มเติม ที่แสดงให้เห็นว่าเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน จิน BTS ค่ะได้รับฉายา Visual Center that can follow ที่สื่อเกาหลี Star News นะคะได้เผยแพร่ในบทความนี้นะคะมีรายงานว่าจินได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะจากสื่อสำหรับภาพลักษณ์ที่โดดเด่นของเขาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการได้รับเลือกให้เป็น Visual Center that can follow นะคะขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งในบรรดาไอดอลจินมีเสน่ห์และความงามมากมาย สื่อทั่วโลกต่างตั้งฉายาให้เขาโดยชื่อเล่นตามความงามที่หลากหลาย รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้วย รูปร่างหน้าตาอันมีเสน่ห์นะคะ ดูมีมนต์ขลัง และใบหน้าดูสมบูรณ์แบบนะคะ เขาเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ในด้านความงามจมูกโด่ง การมีริมฝีปากที่อวบอิ่ม ตาสวย รูปหน้านะคะ ได้รับการวิเคราะห์ทั้งหมดนะคะ เป็นที่รู้จักจากสื่อบทความดังกล่าวนี้นะคะ จินได้รับเลือกให้เป็นใบหน้าที่สมบูรณ์แบบ โดยผู้เชี่ยวชาญหลายต่อหลายครั้งด้วยกันค่ะ จินนะคะขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความงาม บทความนะคะยังได้พูดถึงใบหน้าของซอกจินที่ไม่เปลี่ยนแปลงในภาพถ่ายได้ หน้ากากที่สมบูรณ์แบบ ใบหน้าของเขายังรวมไปถึงใบหน้าชายและใบหน้าหญิงรวมกันอย่างสมบูรณ์แบบ ตามที่ศัลยแพทย์พลาสติกได้กล่าวไว้ จินได้รับเลือกให้เป็นไอดอลนะคะในนิตยสารฟอบอีกด้วย และคิมซอกจินค่ะยังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในสหรัฐอเมริกาจากการที่เขานั้นนะคะมีภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ เขาได้กลายเป็นไวรัลทุกครั้งค่ะที่ BTS ได้ปรากฏตัวทางโทรทัศน์ หรือสื่ออเมริกา แล้วทุกๆคนล่ะคะนิยามใบหน้าของซอกจินไว้ยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ